ครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนนะครับก็อยู่กับผมแม็ก Crypto Moon นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของกราฟ Luna Classic เหมือนเคยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนนะครับและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับอัปเดตในส่วนของกราฟ Luna Classic วันนี้นะครับก็ราคาปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 0.01170 บาทนะครับถือว่าปรับตัวขึ้นมานะครับยังอยู่ในระดับในส่วนของแนวต้านนะครับก็ยังขึ้นหนีแนวต้านไปไม่ได้เยอะนะครับในส่วนนี้ที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันไปนะครับในคลิปล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนนะครับที่สวยพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านและเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับทุกคำพูดของผมไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นก่อนนะครับ ในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟนะครับถ้าเกิดมีการขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟมีการขึ้นมาเหนือแนวต้านนะครับที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันไปนะครับที่ราคา 0.0113 บาทนะครับ ก็สำหรับเทรนขาขึ้นนะครับถ้าเกิดกราฟมีการยืนเหนือเส้นนะครับ และหลังจากนั้นในส่วนของ pattern นะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับกราฟก็จะทำการ วิ่งขึ้นมาหาเส้นในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับซึ่งก็จะเจอแนวต้านอีกหนึ่งแนวนะครับซึ่งแนวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของราคาที่เราได้ทำการอัปเดตกันไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็อยู่ในราคา 0.0127 บาทนะครับ ก็สำหรับในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญอีกหนึ่งแนวนะครับซึ่งถ้ากราฟนะครับเกิดมีการทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับตรงนี้กราฟก็จะทำเทรนใหม่นะครับจุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดนะครับในส่วนของราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ให้นะครับเราวิเคราะห์กันต่อนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนนี้กราฟก็จะมาเจอในส่วนของแนวต้านนะครับ จากนั้นก็อาจจะร่วงลงมานะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้ถ้าเกิดกราฟนะครับมีการชนแนวต้านที่ราคา 0.0127 บาทนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับวิเคราะห์กันต่อด้วยนะครับในส่วนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะครับก็สำหรับเทรนขาขึ้นนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับถ้าเกิดกราฟมีการยืนเหนือเส้นราคาแนวต้านที่ 0.0113 บาทนะครับตรงนี้เทรนก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของเทรนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาลงนะครับ ครับก็ในส่วนของเทรนขาลงนะครับ ถ้าเกิดกราฟนะครับมีอาการแบบทะลุเหวี่ยงลงมานะครับ เกิดการเทขายอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้กราฟก็จะทะลุลงมานะครับ จากนั้น กราฟนะครับจะทำเทรนมาแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับกราฟจะวิ่งหาเส้นสีน้ำเงินนะครับ จุดนี้นะครับ ก็จากที่ผมได้ทำการวิเคราะห์นะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ จุดที่ราคา 0.0127 ถึง 0.0129 นะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไงกราฟต้องวิ่งขึ้นมาหาเส้นแนวนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดกราฟนะครับ เกิดการชนเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่ากราฟนะครับ มีการทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ในจุดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าราคาของเหรียญ Luna Classic จะปรับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับ ที่สามารถเก็บเหรียญ Luna นะครับ ตั้งแต่ช่วงราคาที่ 0.009 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับ ว่าจะถือยาวหรือว่าระยะสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนนะครับ ก็ผมเป็นเพียงการอธิบายและวิเคราะห์ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอัปเดตราคานะครับ ซึ่งเราก็มาอัปเดตแบบรายวันกันทุกวันนะครับ ในส่วนนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ และร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ